อ่าลำที่สองครับจะเป็นอะไรเอ่ยดูสิ
อืม
รีบมากไม่รอให้ถึงบ้านเลยนะเนี่ยน้องบีเอ็มแกะเลย โอ้อันนี้ไทยสมัย
ใช่ความน้อย อุ้ยมันมีอันนี้ด้วยอ่ะ ให้หนู
อ๋ออันนี้เอาไปตั้งเลยลูก
อืม
ตั้งโต๊ะได้ไทยสมัย ลำต่อไป
นกแอร์
ใช่เหรอ
จ้า
ใช่จริงๆด้วยทำไมบีเอ็มรู้อ่ะ
รู้ แม่หนูแกะไม่ได้ นกแอร์ มีมาแล้ว
นกแอร์ลำสุดท้ายแกะดูสิลูกกล่องนั้นกล่องนั้นเอ็มกล่องนั้น
หมดแล้ว
ใช่สี่ลำ อุ้ย แกะเอายื่นมานี่
อันนี้เรียกเช็ด
โอเค เวียดเจ็ต ว้าว เดี๋ยวเราเอาล้อใส่กันอู้ ลำใหญ่มากเลยเป็นเหล็กหมดเลยนะเนี่ย สวยมากเลย
แม่หนูชอบหนึ่งสองสามสี่
แอร์เอเชียนกแอร์ เวียดเจ็ต แล้วก็ไทยสมาย สวยมากๆเลยน้องบีเอ็มชอบมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ แม่อันนี้ล้อมันหายไปไหน
อ๋อตัวนี้มันไม่มีล้อลูก มีล้อแค่สองตัวนะครับ
แม่หนูชอบ